พอาตีเสีต้ลมจะจังฮะนะตียงอะไรตีนะถังนงเนาะลูกกัลลูกนเลเจียบก็จาลกบพี่ก็ตานกต่อน้องเอง

เหลือกระ้องอะไหติดไม่ใ <brewer> ส <y> uh, like, ่ต้งอะไเหรอตัวช้องตัวชะองคือคือลคือละเกง Bắt chặt chào ạ, anh Mắng cắn Kênh thật ta dù thật ta Số tiền lấy 8 lồng ăn tao nè mất mm. <coughs> <coughs> cha cháu bạn cha ít bây giờ để có lại rồi